สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป timeless นะคะ คุณจะเข้ามาฟังตอนไหนก็ได้แม่หมอทำคลิปประจำวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมให้ไม่ทันนะคะ แต่จะลงให้วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมค่ะ วันนี้ก็เลยมาทำนะคะคลิป เทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณค่ะก็ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายกันแม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ ประมาณ 10 วินาทีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบน้ำหอม ช่องของแม่หมอมีน้ำหอมนะ น้ำหอมมหาเสน่ห์หอมมากๆนะคะ ความหอมระดับพรีเมียม ติดทนนานในราคาที่คุณจับต้องได้กลิ่นกุหลาบค่ะ และมีกลิ่นไม้กฤษณาและชาขาวที่เป็นกลิ่นบำบัดคลายเครียดได้ด้วยนะคะแม่หมอแปะช่องทางการติดต่อ และก็ราคาปริมาณไว้ใต้คลิปแล้ว คุณสามารถกดตรงเพิ่มเติม และลงไปดูรายละเอียดได้นะ ใครที่สนใจนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ตั้งจิตกันเลยนะชาวสิงห์ แม่หมอขอดูพลังงานของคุณนิดนึงนะ ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง10ไม้เท้า โอ้โห โหมงานหนักอยู่นะ ช่วงนี้กำลังทำผลงานอันดีเด่นอันยอดเยี่ยมนะ ทุ่มเทให้กับการทำงานชิ้นนี้มากๆ มันอาจจะเป็นผลงานชิ้นโบแดง หรือผลงานที่จะพิสูจน์นะคะ อะไรบางอย่างในชีวิตอยู่ก็ได้นะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นงานใหญ่สำหรับคุณอะ ถ้าได้ก็ได้เยอะ ถ้าประสบความสำเร็จนี่บ่งบอกถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ยอมเหนื่อย ยอมทุ่มเท เพื่อผลงานที่ the best <laughs> แม่หมอเขาบอก the best เลยนะของคุณในตอนนี้ค่ะ มีแรง มีพลัง มีแบบ เหมือนกับ ทุ่มเทพยายามมากๆ สี่ดาบ สี่ดาบ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลัง เหมือนกับลุ้นอยู่ไหม ลุ้นอยู่เนาะ อาจจะเหมือนกับ ลุ้นว่าไอ้ผลงานเนี้ย เอ้ย มันจะเป็นยังไง รู้สึกเหมือนใจเต้น รู้สึกเหมือนมีความกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ ว่า เอ๊ะ จะประสบความสำเร็จไหม มันจะเป็นยังไงหนอ มันก็มีความกลัวอยู่ แต่ก็พยายามตั้งสตินะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังตั้งสติอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว หรือบางทีไม่อยาก ช่วงนี้มันเหมือนกับไม่อยากจะติดต่อสื่อสาร ไม่อยากจะพูดคุยอะไรกับใครเลยอะค่ะ อยากจะรอลุ้นผลงานของตัวเองนะ มันมีความรู้สึกว่ามันคือเรื่องที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ถ้ามันผ่านไปได้แล้วเนี่ย พอมันโล่งแล้วนะ รู้สึกว่าพอมันโล่งแล้วเนี่ย ค่อยว่ากันเถอะสังคมประมาณนี้นะ 8ถ้วย บางทีเนี่ยอาจจะต้องแบบรู้สึกจะต้องไปกราบกรานจะต้องไปไหว้ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรคะ คือชีวิตของคุณเนี่ยมันล้มเหลวมาเยอะละเนาะครึ่งหนึ่งของชีวิตนะมีแต่บางทีเนี่ยอาจจะทุ่มเททำสิ่งอย่างทำหลายๆเรื่องแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงเลย มันล้มเหลวมัน คุณจะต้องแบบเขาเรียกว่าหันหลังให้กับความล้มเหลวหลายๆครั้งแล้ว ครั้งนี้ขอเถอะ ขอกราบแหละ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ยืนได้ ขอให้ฟื้นได้ทีเถอะสาธุ คือประมาณเนี้ยนะ อย่าให้ต้องล้มเหลวอีกเลยนะคะ ความ energy ของคุณ นี่มากับ 9 ไม้มากับ 10 ไม้เลย เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วก็มันยากมากๆ บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับคุณ แต่ก็มองว่าคุณทุ่มเททั้งกายและใจให้กับงานนี้เพื่อความสำเร็จ คุณจะต้องทำให้ได้อีกนิดเดียวจะประสบความสำเร็จละ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณสิ่งที่คุณต้องการคือโลกส่วนตัวของคุณ ต้องการที่จะคิดงาน ต้องการที่จะ create อะไรก็แล้วแต่นะคะ อยู่แบบนี้ไม่ได้ค่อยอยากจะสนโลกแล้วในตอนนี้ สิ่งที่คุณปรารถนาที่สุดเลยในตอนนี้ก็คือชัยชนะและความสำเร็จในหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ก็อยากให้งานนี้มันพัฒนาแล้วก็เติบโตไปได้ด้วยดี คือถ้าใครคนที่ทำงานประจำเนี่ย แน่นอนค่ะ คุณก็คาดหวังในเรื่องของความสำเร็จในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในการเติบโตในทางหน้าที่การงาน ใช่ไหม ใครที่รับราชการคุณก็หวังได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็ต้องหวังชัยชนะและความสำเร็จให้งานของคุณปังแน่นอนใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะ งั้นเราไประลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งจิตอธิษฐานกันเนาะ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ กับสิ่งที่คุณทุ่มเทและพยายามแล้วก็รอลุ้นดูผลงานนะคะ สาธุนะคะ จริงๆ เนี่ย สาธุเลยนะ 1เหรียญ โอ้ ชาวสิงห์ แม่หมอบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทและคาดหวังเนี่ยมันจะโชคดีแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลย 1เหรียญนี่คือเงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะที่คุณจะได้ บ่งบอกถึง ความโชคดี บ่งบอกถึงโชคลาภ บ่งบอกถึงเงินก้อนใหญ่ที่คุณกำลังจะได้รับ อะไรจะขนาดนั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ไพ่ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ มีศิลปะนะ มีศิลปะในการ create งาน ความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย ความคิดอะไรที่บรรเจิดไม่เหมือนใคร มันเป็นศิลปะมากในการใช้ชีวิตในการสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณเหมาะสมที่จะแบบ create งานมากๆเลยนะ จริง เป็นคนที่มีปัญญา เป็นคนที่มีความแบบเฉลียวฉลาด แล้วก็สร้างแต่พลังงานที่แบบเหมือนกับว่าไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร เป็นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความเป็นอาร์ตเข้าไปผสมผสาน ทุกๆสิ่งทุกอย่างนะ มันเป็นในเรื่องของศิลปะหมดเลย สมมตินะ สมมติว่าคุณทำอาชีพเกี่ยวกับในความสวยความงาม น้ำขายน้ำหอมเหมือนแม่หมอนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ได้นะ อาหารการกินทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย อาชีพการงานของคุณเนี่ย มันจะต้องมีศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้อง create ที่ไม่เหมือนใคร แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอน แล้วเนี่ยคือตัวตนของคุณนะ คุณจะได้เห็นตัวตนของคุณอีกด้านหนึ่งที่คุณมีความสามารถมากมายขนาดนี้ มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ มันฝังอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ คุณจะได้กระชากจิตวิญญาณอีกด้านหนึ่งออกมา แล้วบอกกับตัวเองว่า คุณน่ะ เก่งนะ เหมือนเราดูกระจกอะ เราก็ชื่นชมตัวเองว่า เฮ้ย เธอทำไมเก่งอย่างนี้ เธอทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฉันภูมิใจในตัวของเธอจริงๆนะ ประมาณนี้นะ ชาวสิงห์ ไพ่2เหรียญนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลมาหาคุณจริงๆ การเงินการทองของคุณ ถ้าคุณติดขัดอะไรอยู่ก็แล้วแต่ในตรงเนี้ย มันจะหมุนไปได้ มันจะผ่านไปได้ ดึงดูดเงินทองเข้ามาหลั่งไหลมานะคะ อัศวินถือเหรียญ คุณจะได้ใช้เงินจับจ่ายใช้สอยอะไรที่คุณต้องการอะไรที่คุณปรารถนา การเงินคุณจะคล่องตัวมากเลยเนาะ อยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะ อัศวินถือเหรียญเนี่ย เปย์ตัวเองเลยนะคะ จังหวะนี้จริงๆ อดทนนิดนึงนะ พลังงานของคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยล่ะ มีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมคะ ชาวสิงห์ 7ดาบ 7เหรียญ 7 7 แล้วก็10 5ไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชาเหรียญ ช่วงนี้นะ แม่หมอบอกได้เลยว่าคุณน่ะ ต่อให้เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะ มันไม่ได้สำคัญเท่ากับในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว การเงินการทองที่คุณจะกลับมาเป็นเศรษฐี คุณมาโฟกัสการลงทุนของคุณ สมมติว่า 7ดาบเนี่ย คุณเจอสถานการณ์ในชีวิตของคุณนะ แม่หมออ่านตามไพ่เลยนะ 7ดาบ ถ้าสมมุติว่าชีวิตครอบครัว คนรักของคุณ มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการไม่ลงรอยกัน ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน แล้วเกิดการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะ อันนี้7ดาบเป็นการแอบไปแอบทำอะไรลับหลังไม่ไว้ใจกันนู่นนี่นั่น แล้วเกิดมีปัญหากันเนี่ย คุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าคุณจะไม่สนเลยนะ อาจจะตามใจอะแล้วแต่เลย อยากอยู่ก็อยู่ อยากไปก็ไป แล้วแต่เลยประมาณนี้ เพราะอะไรคะ คุณโฟกัสในหน้าที่การงานธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย ทีนี้แม่หมอพูดถึงตรงนี้เป็น2กรณี สมมติว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากับคนรัก นี่นะ มีปัญหากับคนรัก ทะเลาะกัน ไม่ลงตัว ไม่เข้าใจกัน ไม่ไว้วางใจกัน รู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ เขาไม่น่าไว้วางใจ หรือเขาอาจจะไม่ไว้วางใจคุณก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะ เกิดการทะเลาะกันแล้วก็อาจจะแยกย้ายกัน ทีนี้พอผลลัพธ์เนี่ยออกมาเนี่ยการทำงานการลงทุนของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จกลับมาเป็นเศรษฐีนี่คิงเหรียญนะมั่งคั่ง มันก็เป็นไปได้ว่า เขาคนนั้นก็อาจจะกลับมาก็ได้ ทีนี้คุณก็ต้องพิจารณาดูนะคะว่าเขากลับมาในชีวิตของคุณเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าหรือเขายังรักคุณอยู่ก็ต้องดูดีๆ สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณนะคะ ในเรื่องราวในชีวิตของคุณในตรงนี้ ทีนี้แม่หมอขอเปิดไพ่ใบนี้นะคะ3ใบให้กับคุณค่ะ ท่านอยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ ชาวสิงห์ The Devil โอ้โห ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะ พอกลับมาฟื้นตัว มั่งคั่ง กลับมาร่ำรวยแล้วเนี่ย เสน่ห์ก็จะแรงขึ้น พอเสน่ห์แรงขึ้นปุ๊บ เวลารวยแล้วก็ให้นึกถึงช่วงเวลาที่บางทีอะไรที่มันล้มอะไรที่มันพลาดบ้างนะคะ อย่าทำอะไรที่มัน โลภ คือเกิดความโลภ คือชาวสิงห์เนี่ย เวลาที่อะไรดีขึ้นมาแล้วเนี่ย ระมัดระวังในเรื่องของความโลภ บางทีคุณมีเสน่ห์เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณจะมีเงินมีทองขึ้นมา คุณก็ต้องพิจารณาด้วยว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะ เข้ามาเพราะอะไร บางทีคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ มันเป็นสิ่งที่คุณพิจารณา บางทีมีเสน่ห์ขึ้นมา มันก็จะดึงดูดคนเข้ามาหาเยอะ แล้วก็ระมัดระวังความโลภในใจด้วยนะ ช่วงเวลานี้คุณควรที่จะมีสติได้แล้วนะ คุณจะต้องพิจารณาอดีตที่ผ่านมาว่าทำไมคุณถึงล้มเหลว คุณเจอแบบไหนอะไรมา มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องให้แสงสว่างกับตัวเอง ใช้สติใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติด้วย มันจะได้ไม่ล้มเหลวอีกนะ ไพ่พระฤาษี แล้วก็ไพ่5ดาบนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ย้อนกลับมาที่ไพ่ใบนี้ อย่ามุทะลุนะ อย่ามุทะลุ อย่า คือเขาเรียกว่ายังไงอะ ดูจังหวะ ดูเวลา ดูโอกาส ถ้าคุณมีจังหวะดีๆ ชีวิตดีๆ เข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ย การที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้ดึงสตินิดนึง อย่าแบบบางทีมุทะลุเกินไปก็ไม่ดี บางทีมันเกิดความโลภที่เราอยากจะนู่นนี่นั่นเนี่ย อารมณ์เดิมๆ ตัวตนเดิมๆเนี่ยมันก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นสติของคุณก็ต้องมองว่าอดีตที่คุณล้มเหลวเกิดจากอะไร ประมาณนี้นะ เตือนสติตัวเองสักนิดนึง มันจะได้ไม่กลับไปแบบว่า กลับไปแบบล้มเหลวเหมือนเดิมอีก เพราะว่าบางทีเนี่ยมันคือวงกลม พอคุณประสบความสำเร็จร่ำรวยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็มีอะไรบางอย่างที่ จุดที่คุณเคยแบบ เคยล้มเหลวอะมันสามารถที่จะหวนกลับมาได้นะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องมีสติแล้วก็เตือนตัวเองว่าไม่อย่าดื้ออย่าดันทุรังอะไรที่ไปต่อไม่ได้อะไรที่มันต้องหยุดก็ต้องหยุดอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางก็อย่าไปอย่ามุทะลุไปแค่นั้นเองนะคะอย่าเกิดความโลภนะคะโอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะคะอยู่เคียงข้างคุณคะชาวสิงห์ อย่าลืมนะคะว่าเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาเนี่ยคุณ ยังมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากเห็นคุณ ประสบความสำเร็จอาจจะไม่ใช่ความสุขของเขาเพราะถ้าคุณประสบความสำเร็จปุ๊บเขาก็อาจจะมาวุ่นวายอาจจะมาแบบทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเนี่ยแบบเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่แบบเหมือนไม่ยอมแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันจะพาคุณไปสู่จุดที่ คุณเคยล้มเหลวโอเคนะเตือนสตินะอะ ใครเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานบ้างไหมคะชาวสิงห์ บทสวดมหาอำนาจของหลวงพ่อปานเนี่ย ช่วงนี้ถ้าคุณ อยากจะสบายใจรู้สึกสบายใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองขอให้คุณเนี่ยบทสวดนะคะสวดบทมหาอำนาจของหลวงพ่อปานนะอาจจะช่วยให้คุณเนี่ยสบายใจมากขึ้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้นสงบจิตสงบใจมากขึ้นค่ะ ก็ขอนมัสการนะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วก็ขอให้เพื่อนๆชาวสิงห์มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและก็ทุกๆด้านในชีวิตนะคะสวัสดีค่ะ